สวัสดีค่ะ มีคนให้ของขวัญวันเกิดมาค่ะ อันนี้คือของนาติ่ง อันนี้คือของนาลี่ อันนี้คือของนาลอตค่ะ เดี๋ยวจะมาแกะดูเลยนะคะ อันแรกกล่องแรกจะมาเปิดของนาติ่งก่อนนะคะ เราเปิดดูก่อนว่าจะได้ตัวอะไรนะคะ ใช่ นี่เป็นถุงมัดด้วยค่ะ นี่ เราแกะก่อน
อืม
อุ้ยอุ้ย ดูแล้วว่าได้ตัวอะไร ตัว ตาอะไรอ่ะ อุ้ยตาขยับได้ อุ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะให้กล้องดูหน่อยโชว์หน่อย
นี่ค่ะได้มาแล้วนี่น่ารักมากอ่ะ
อุ้ย เอาตั้งตรงนี้ เอาตั้งไว้ข้างหน้าก่อนค่ะ
มีการ์ดด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาการ์ดมาให้ดูค่ะ นี่เป็นการ์ดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นของนาลี่ค่ะ
อันนี้ตั้งไว้ตรงนี้
เป็นของนาลี่นะคะ
นี่ค่ะ น่ารักมาก
เอ้ย
ตาขยับได้ด้วยเหรอ ยังไงอะอย่างนี้เหรอ
โอ้
<laughs> ตาเหลตาเหล
เปิดไม่ได้ โอ้ยได้ ปิด ได้ตัว
อ้าว
โอ้
หล่นเลย
หล่น เดี๋ยวแกะ แกะได้เหมือน ง่ายมากเลยค่ะ รู้แล้วว่าได้ตัวเลย
โชว์สูงๆหน่อย
อุ้ยอุ้ยน่ารัก เขามีกุญแจมาให้เลย
ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ พวงกุญแจ ต้องมีแพนด้าเหรอคะ
แพนด้าค่ะ ต่อไปโหอันนี้ใหญ่สุดเลยค่ะนี่ใหญ่สุดเลยค่ะ
ไหนมาดูสิ โชว์ให้ ดูก่อนอุ้ย
โชว์ให้พี่กล้องดู
ดูตาสิ
น่ารักอะ
ตาน่ารักมากเลย มองไปหน้าตาเหมือนนาลี่ไหม
งับ <laughs>
ดูตาสิตาเหมือนนาลี่เลยแหละ ไม่เหมือนเหรอ ออกจะตลก
น่ารักกว่า
อะไรน่ารักกว่าตุ๊กตาน่ารักกว่านาลี่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ น่ารักเท่ากันนี่แหละ
โอ้อันนี้ของใครคะ
อันนี้ของนารอสค่ะ
ของนั่นรถกล่องใหญ่มาก แกะได้ไหม
ได้ โอ้โห โอ้โหไม่ยไม่วะ โอ้ my god
โอ้
เหมือน ล็อก
เอาสิ
นี่ค่ะ
โอ้ สองตัวหรือเปล่าถุงนั้นอะ
ไม่รู้
ถุงมันใหญ่มากเลยนะ
รู้แล้วว่าได้ตัวอะไร
เดี๋ยวเพิ่งดูการ์ดสิ
แมว
ไปแอบดูการ์ดสิ
แมว
โอ้ย ขอเหอะ
อุ้ย ดูค่ะได้แล้ว
ตัวอะไรอะ
โอ้ตัวยักษ์ตัวยักษ์
แมวเหรอเลย
มันดักกิ้งนะคะอุ้ยน่ารักก็เอาไปก่อนนอนดีกว่า
ไหนขอดูหน่อยค่ะมีซิปด้วยเหรอคะ
มีกระดิ่ง
โอ้เนี่ยค่ะตัวใหญ่มาก ไหนมีซิปด้วยนะ
ตา
มีซิปด้วย
มีเป็นตากิ้งนะคะ
โอ้อันนี้ซ่อนตังค์ได้อะเนี่ย
เอา
<laughs>
ตั้งต้านท้อง
ตากิ้งได้
ตากิ้งแต่ว่าตาไม่สามารถขยับได้
อันไหนให้มาคะ
ค่ะ
เอ้ยเอาไปกอดนอนดีกว่า
สองอันนี้หนูเอา เพราะหนูชอบตาขยับได้ อะไรนะ
ตัว
ไม่ได้
แค่หนูอะ
โอเค
หนูบอกว่าหนูเอาทุกตัวหนูอยู่หนูบอกหนูชอบทุกตัวเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
หนูเอาทุกตัวเลยนะคะหนูชอบทุกตัวมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะตัวนี้ใหญ่สุดเลยนะคะนี่ ตาก็ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ <laughs> ตาใหญ่นี่ค่ะชอบมากเลยค่ะ กัดเป็นกระดิ่งด้วยค่ะอุ้ยน้องแมว มีการ์ดด้วยนะคะนี่
เอาบอกสิหนูขอไปนอนกอดก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
หนูขอไปนอนก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ